หลังจากที่เต่าเขาคลานลงน้ำไปแล้วอะค่ะมันจะเข้าสู่ช่วงอายุที่เรียกว่าThe
ครับ
Lost Year
อืม
ที่เรียกเป็น The Lost Year เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้ว่ามันไปไหน
อืม
ค่ะเพราะว่า
ครับ
เวลาคนเจอเต่าอะค่ะเราจะเจอเต่าตอนที่อาจจะเจอตอนมันหักเป้าออกจากไข่ใช่ไหมคะโผล่มาอีกทีก็ฟุตหนึ่งแหละ
ครับ ตัวเป้งแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่หายไปอะ ไม่มีใครรู้ในช่วงแรกก่อนหน้านั้นเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นช่วงเนี้ยว่าเป็น The Lost Year
อ๋อ
แต่ว่าตอนเนี้ยประมาณ10ปีที่แล้วนักวิทยาศาสตร์เริ่มมีแบบว่าการพัฒนาของเทคโนโลยี
ครับ
เขาก็จะเริ่มมีการติด satellite tag ที่มีขนาดเล็กลงหรือว่า
ครับ
ทำเป็นลักษณะที่เกาะติดตัวแบบ baby เต่าได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เอาไป tag แล้วก็รู้แล้วว่าไอ้ The Lost Year ที่ว่าค่ะลูกเต่าอ่ะมันจะ ว่ายน้ำแบบไม่คิดชีวิตก็คือว่ายไปเรื่อยๆเพราะว่าในพุงน้องอ่ะ
ครับ
มีไข่แดงที่ได้จากคุณแม่อยู่
ครับ
ค่ะซึ่งไข่แดงที่อยู่ในตัวสามารถใช้เป็นพลังงานได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์อาทิตย์ถึงประมาณ10วันอาทิตย์ถึง2อาทิตย์
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องกินอะไรเลยในช่วงแบบวีคแรกน้องก็จะว่าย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 ไปเรื่อยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ที่ที่มันชอบไปอยู่อะค่ะมันจะชอบไปอยู่ใน กระแสน้ำ เป็นแพสาหร่ายแล้วก็ที่กระแสน้ำพัดผ่านมีกระแสน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อุดมไปด้วยอาหารมันก็จะไปอยู่ตาม
ครับ ก็จะได้กินหลังจากที่ผ่านเวลาเป็นหนึ่งอาทิตย์
ใช่ใช่ใช่
แต่ lost year year นี่เขาใส่ s ไหมครับหมายถึงว่าหายไปหลายปีไหมครับจริงๆแล้ว
1 ถึง 2 ปีค่ะ
1 ถึง 2 ปีซึ่งตอนนี้ก็ไม่ lost แล้วดิเพราะว่าเราเราสามารถ
ไม่รอแล้วเรารู้แหละ
หาได้แล้วว่าแต่ซึ่งส่วนมากก็จะไปอยู่แบบเป็นแบบนั้นตลอดเลยใช่ไหม
เท่าที่มีการติดตามแล้วก็รู้ว่าเป็นแบบนั้น
อืมแต่ว่าว่ายไปไหนก็ว่ายไปเรื่อยจนหาจนกว่าที่เขาจะไปเจอแหล่งอาหาร
ใช่ ในกรณีที่ทะเลเรามันแบบว่าความสมบูรณ์มันน้อยแพสาหร่าย
ครับ
น้อยลงแล้วกลายเป็นแพขยะแทนโอกาสที่มันจะไปตุยกลางทางก็เยอะขึ้น
อืมแต่ว่ามันไม่ได้จะไปอาศัยตรงแพขยะแทนมันพอที่จะรู้ว่า
ค่อนข้างยากมากอยู่ค่ะ
ครับ
คือการที่จะบอกว่ามันรู้ได้แค่ไหนเราคิดว่ามัน ตอบยาก
อือฮึ
คือพลาสติกที่มันเป็นถุงพลาสติกถุง
ครับ
อ่า
เขาบอกว่ามันจะเหมือน
เหมือนแมงกะพรุนอะอีพลาสติกอันนั้นแหละพอเวลามันอยู่ในทะเลนานๆน่ะแบคทีเรียที่มันไปเกาะมาผลิตสารเคมีที่กลิ่นเหมือนอาหารมัน
แมงกะพรุน ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกินผิด
มันไม่ใช่แค่ว่ามันเหมือนแมงกะพรุนมันมี การรับรู้ต่างๆด้วย
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ซึ่งมันก็ไม่ใช่เฉพาะพลาสติกนะครับหมายถึงว่าอะไรต่างๆที่ไปอยู่ในทะเลเป็นระยะเวลานานแล้วมันก่อให้เกิด แบคทีเรียที่หมอมีนพูดถึง
คิดว่าคล้ายกันแต่ว่าคือเราอะไม่รู้ในรายละเอียดถึงขนาดที่ว่าพื้นผิวนี้แบคทีเรียอันนี้ชอบ
ครับ
แบบแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่รู้การเลือกโตของแบคทีเรียในแต่ละ วัสดุ
เพราะว่าผมอะเคยไปเหมือนกับเป็น ที่ที่เล่าหลังกล้องให้หมอฟังว่า ผมจำชื่อเต็มๆไม่ได้ว่ามันคือเรียกว่าศูนย์อะไรที่เหมือนเขารับเลี้ยงไม่ใช่รับเลี้ยงสิช่วยเหลือสัตว์อะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ
แล้ว แล้วคุยกับ คนที่เขาทำเพจชื่อว่าอะไรอยู่ในท้องเต่า
อ๋อค่ะ
อ่าครับแล้วก็เลยวันนั้นเขาก็เลยเอาเหมือนกับขยะที่เขาเจอมาให้ดูแล้วผมว่ามันมีความ
อืม
หลากหลาย ของขยะที่เต่ากินเข้าไป เยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็พยายามถามเอ๊ะอันนี้มันเป็นเพราะมันเหมือนอันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่า แต่จริงๆก็คืออย่างที่หมอบอกว่า มันอาจจะมีแบคทีเรียบางชนิดที่ไปมันมีทั้งหนังยางทั้ง
อ่า
หัวอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบเห็นแล้วก็
ใช่ค่ะ
ผมยังน่าจะยังมีพลาดอยู่ น่าเป็นห่วง เหมือนกัน
เยอะเลยค่ะ
ครับ ก็
ก็
น่าจะเป็นวงจรอันนี้คือน่าจะเป็นวงจรของชีวิตมาแล้วหลังจากที่มันมาโผล่อีกทีหนึ่ง
อ่าก็ โผล่อีกทีนึงก็จะเป็นแค่ระยะแบบเกือบวัยรุ่นเกือบวัยรุ่นเงี้ยค่ะเขาก็จะต้องเหมือนไปยังแหล่งหากินที่ก็จะต้องอาศัยระยะเวลาการโตอีกพอเขาหลุดจาก
อืม ครับ ครับ
The Lost Year มันจะประมาณขวบสองขวบใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเขาก็ต้องแบบไปหา ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยแหละเพื่อที่จะรอจน mature เต็มที่ก็12ปีถึง20ปีขึ้นไป
ครับ
ค่ะพอ12ปีถึง20ปีก็ค่อยแบบว่ายไปยังแหล่งผสมพันธุ์
อ่า
ไปได้เสียกันแล้วค่อยกลับมาใหม่
แล้วอย่างอายุขัยส่วนใหญ่ เต่าทะเลนี่มันจะไปสิ้นสุดประมาณ
มากกว่า60ปีค่ะ
มา60 ปี
ใช่ค่ะ